เนี่ย เราเช้านี้เรามาเดินดู วิถีชีวิตตอนตอนเช้าของชาวบ้านนะพอดี เมื่อเดี๋ยวจะจะไปอีกฝั่งหนึ่ง ที่มันไม่มันมันอยู่ทางแถบที่ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวอ่ะเขาบอก เราจะจะไปเดินไปดู อันนะสะพานที่เราเวลาเราจะเข้ามา จะเข้ามาในหมู่บ้านอ่ะเราจะผ่านสะพานนี้ถ้าส่วนใหญ่คนเขาจะเลี้ยวขวาเพราะเลี้ยวขวาจะเป็นแหล่งแหล่งที่นักท่องเที่ยว อ่าอยู่กันเยอะ นี่เราเลี้ยวซ้าย เดี๋ยวเราลองดูว่า เอ่อเลี้ยวซ้ายแล้วจะเจอชีวิตชาวบ้านยังไงไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่าไกด์ก็ไม่ได้แนะนำอะไรเท่าไหร่เพียงแต่แนะนำว่าไม่ต้องไปเพราะไม่ค่อยมีอะไร เราก็เลยลองไปดู บริเวณนี้เราต้องเข้าไป เข้าด้วยตั๋วนะต้องใช้ตั๋ว เนี่ย อันนี้เราดู เดี๋ยว อ๋อตรงนี้ก็มีน้ำตก ข้างนอก นี่มีน้ำตกนะ อันนี้มีสองสะพานคู่กันนะ ไม่ได้ มันตรงนี้เขากั้นไปไม่ได้นะ เป็นที่จอด อ๋อนี่มันนอกเขตนี่หว่ามาผิดถนน ถนน รถยนต์เข้า ตรงนี้ฮะเพราะทางนู้นมันไปไม่ได้ เดี๋ยวเราจะหาทางลงไปตรงตรงไอ้สะพานอีกสะพานหนึ่งที่เห็นน้ำตกอยู่ ตรงนี้มันเดินได้ ไม่ได้หรือเปล่า เนี่ยข้างล่างนี่น่าจะเดินได้ นี่มันไม่ใช่ที่ ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำตกมันเป็น อ่าเขาเรียกว่าทดน้ำ เป็นเขาเรียกว่าเป็นคลองทดน้ำนะ ลงมา จากน้ำตกอยู่ สวยกว่า เดินลงมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่ามันจะไปไม่ได้ ทีนี้ย้อนกลับไปที่สูงมาก ไม่รู้จะขึ้นไปยังไง ก็ปวดไป
รองเท้านี่หนักมากเพราะ
รองเท้า
ดินมัน ดินมัน
ไปไม่ได้
ดินมันติด
ต้องปีนขับขึ้นไปข้างบนนี่ตรงนั้นสูงด้วย
รองเท้านี่เละไปหมดเลย หนักมากยกขาไม่ขึ้นเลย
ไม่รู้จะไป ไปได้หรอ โอ้ ดินก็เยอะ ติด ติดรองเท้า งง โอ้ย กางเกงก็จะหลุด ก็ไม่ได้ใส่เข็มขัดมา เนี่ย ตรงนู้นอ่ะเราจะปีนไม่ขึ้น ตรงนี้พอปีนได้ แต่ตรงนี้ปีนไม่ขึ้น เดินลงไปไม่เจอเลย ไม่รู้จะเดินลงไปทางไหนเดี๋ยว ถ้าเดินตามถนนนี่ต้องอ้อมไกลมาก เนี่ยแต่กี้นี้เราลงไปตรงนี้ฮะ แล้วมันไม่มีทางไปเลย เดินไปถึงนู่นแล้วมันตัน ตอนนี้เราเราจะเดินตามถนนไปละ
ไปปีนก็รองเท้าเลอะเทอะเลย
ซึ่งดูแล้วมันไกลมาก แต่คิดผิดลงไปแล้วมันไปไม่ได้ต้องมาเดินถนนอย่างเก่า ลองเสี่ยงดูอีกครั้งนะว่าทางนี้ปีนลงได้ไหม <laughs> มันเดินไกลมากอีกไกลเลยกว่าจะวนกลับมาถึง ศาลาตรงนี้ โอ้ดูท่าทางไม่ได้เว้ย เพราะมันมีป้ายอยู่ ได้ไหมอ้อพอได้
ก็เป็นตรงนี้ก็เป็น
พอได้นะทางมันชันหน่อย
เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อสถานที่ สร้างใหม่อ่ะน่าจะเป็นโรงแรมหรือเป็นศูนย์การค้าอะไรแถวนี้
ฮัลโหล
ฮัลโหล
你好
你好大家好
啊好
นะอันนี้น้ำตก น้ำตกแท้เลย
เอา นี่เขาสร้างขึ้นมาหรือว่า สร้างน้ำตกเทียมขึ้นมาหรือว่า เยอะเลยนะ น้ำตกประมาณนี้ครับ มันเป็นจะสร้างชายคาก็สร้าง มันเป็นน้ำตกเทียมน้ำตกแท้น่าจะน้ำตกจริงนะเพราะไม่งั้นไม่น่าจะกว้างได้ขนาด พญานาคก็ได้ นาคน้อย สะพานก็ ก็น่าจะไฮไลท์มันน่าจะ โจวีอ่ะ โจวีอ่ะ โยมา อ๋อมีปลาเล็กๆปลาเล็กๆนะฮะ นี่ ได้ปลาเล็กๆปลาดุก ปลาดุกตัวเล็กๆ เขาทำสะพานมาให้เราข้ามเลย นี่ฮะ สะพานนี้ให้ เราจะได้เห็นเดินข้ามสะพานนี้จะจะได้เห็นวิว วิวน้ำตกเลย แล้วส่วนฝั่งนี้ก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ที่พกน้ำลง ลงไปในหมู่บ้าน ทางกลับนะ กลับไปฝั่งเดินเดินฝั่ง ตรงนี้มันน่าจะเป็นเรื่องคลองน้ำ เราก็ต้องขึ้น คลองส่งน้ำ ถ้ามีใคร อยู่นะเข้ามาว่า ก็ฟังเขาบอก มั่วๆ แต่ไม่เป็นไรเรา ไม่เข้าด้วย นะ ตอนนี้ก็ มีนะ มีการรถมา ฝั่งนี้ก็มีหน้า นะ ของมันยังสร้างก่อสร้างอยู่เลย ยังระเกะระกะไปหมด อันนี้นะ น่าจะเป็นทางเข้าหมู่บ้านฮะถ้าเข้าทางนี้รู้สึกว่าจะปิด ยังไง ไม่รู้ อ๋อนี่มาถึงสะพานที่ที่ตอนที่เราเข้าหมู่บ้านละถูกต้องละ ตรงนี้เป็นทางเข้าหมู่บ้าน ที่ที่เขา เขาจะมีการปิด เดินไปขึ้นสะพาน สะพานทางเข้าหมู่บ้านสะพานนี้เป็นสะพานเริ่มต้นของหมู่บ้านที่เมื่อวานเรามาเราก็ เดินมาตรงนี้ฮะเข้าหมู่บ้าน ต้องผ่านด่าน ตรงนี้เข้าได้หรอน่าจะเข้าไม่ได้หรอ เข้าไม่ได้จริงๆเลย ต้องไปเข้าฝั่งนู้น